สนับสนุนโดย บริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับรายการเสน่ห์สยามอีกเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะพามาชมเรื่องราวของ
ผ้า
ผ้าทองคำ
ทอ ผ้าทองคำ
นะครับ
จากที่เราไปดูลวดลายทองคำสุโขทัยมาแล้ว
ครับผม
ว่าสวยงามขนาดไหน
ครับ
วันนี้เสน่ห์สยามก็จะพามาดูผ้าทองคำบ้างค่ะ
ครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำเลยนะครับนี่ข้างหลังนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราก็จะไปดูเรื่องของผ้าสิ้นที่มีประวัติของที่นี่เลย
ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็เรื่องราวของผ้าทองคำ
้ อ่า
แล้ววันนี้เราก็แน่นอนได้รับเกียรติ
ค่ะ จากท่านผู้ว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับท่านผู้ว่า สุมิตรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาท่านเลยกันดีกว่าค่ะ
ครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านผู้ว่าสุมิตรานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับท่านผู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาเที่ยวที่ไหนครับ
พิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำบ้านหาดเสี้ยวค่ะ
จากที่ดูทองคำแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พามาดูผ้า
ตอนนี้ก็มาดูผ้าทองคำ
อ
ผ้า
นะคะ
ืม
ทองคำ
ผ้าทองคำค่ะ
เป็นผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าทอที่เป็นใช้ทองคำทอจริงๆอะค่ะ เป็นผ้าที่ทำจากทองคำ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็อยากจะให้ชมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นผืนแรกของพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
เป็นผ้าที่ได้มาจากเชียงตุงประเทศพม่า
อ๋อ
ผืนนี้100 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ โอ้โห
ผืนนี้เนี่ยจะมีเงิน 50% แล้วก็ทองคำ 50% ชิ้นที่2นี่จะเป็นทองคำเยอะขึ้น
ครับ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ทำเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว คุณลุงทำให้ลูกสาวใส่
อ๋อ
อ๋อ
ในงานแต่งงานค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทองคำ
อืม
80% เกือบ 100% ทองคำผืนนี้ก็หนักประมาณ
ครับ
80 กว่าบาท นะคะก็
อ๋อ
แสดงว่าผ้าถุงผ้าสิ้นชิ้นนี้หนักมากนะ
หนักมากค่ะ ทองคำ 80 บาท
80 บาท
โอ้โห
นะคะ ผืนนี้ทำเมื่อ
โอ้
20 กว่าปีตอนนั้นทองบาทละ
ลวดลาย
4,600 ตอนนี้ 24,000 โดยประมาณ
อืม
ก็คำนวณอยู่นะคะก็หลาย
อืม
ครับผม
สตังค์อยู่ค่ะ
ครับ
อ
ค่ะ
อันนี้ก็คือซิ่นไหมคำ
ืม
ชิ้นไหม
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็น100 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ละผืน
โห
จะเห็นได้เลยนะคะว่า100 กว่าปีก็จะมีลายเครือกลาง
อืม
ลาย สีขอ
ค่ะ
ลักษณะนี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาสอนให้ดูค่ะ ก็จะดูนกตรงนี้มันเป็นนก
ครับ
อย่างนี้ถ้านกหันหน้าเข้าหากันคือนกสามัคคีกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็จะมีความกลมเกลียวก็น่าจะนิยมใส่ในงานแต่งงาน
อา อะฮะ
คู่บ่าวสาวก็ถือว่าจะรักใคร่กลมเกลียวมีความสามัคคีกันนะ
อืม
อ
คะ
อ๋อืลายนี่จะมีความหมาย
ม
ผืนหนึ่งเนี่ยเขาทำกันสมัยก่อนเนี่ยสักเกือบ2
ครับ
ปีก็มีนะคะ
อื้อฮือ
ผืนละ 2 ปี
ค่ะ ประมาณนั้นแต่เดี๋ยวนี้ถ้าทำทุกวันตั้งหน้าตั้งตาทำจริงๆก็ประมาณ5 เดือนหาไม่ได้
ตำนานสุโขทัยจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
นะคะท่านผู้ชม
ผู้หญิงสมัย
ค่ะ
อยู่
ก่อนเก่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทอผ้าเป็นนะ
ใช่ค่ะก็ถ้าผู้หญิงจะต้องทอผ้าผู้ชายจะต้องตีเหล็ก
แล้วผู้ชาย อ๋
ถ้า
อืม
อ
ผู้หญิงทอผ้าไม่เป็นก็จะหาคู่ครองไม่ได้
อ๋อ
ผู้ชายถ้าตีเหล็กไม่เป็นก็จะหาภรรยาไม่ได้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของผู้ชายผู้หญิงทอผ้าผู้ชายตีเหล็ก
อ๋อ ไม่เหมือนกับผู้ชายยิงปืนผู้หญิงพายเรืออะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
<laughs> ไม่เหมือนกันนะ
ผู้ชายพายเรือค่ะ ผู้หญิงยิงเรือค่ะ
ผู้หญิงยิงเรือ
ผู้หญิงยิงเรือผู้ชาย
ผู้หญิงยิงเรือ
ผู้ชายพายเรือ
พายเรือค่ะค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าสุมิตรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยมากนะครับ
ค่ะ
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 ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
และต้องขอขอบคุณ
บริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ True Move H 3G Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ
สยามธุรกิจชาแนล
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับในรายการเสน่ห์สยามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ